ครับ รีวิวสู้ชีวิตวันนี้นะครับ มาพร้อมกับเสียงกันเทศนะ <laughs> นะครับ งานมันต้องส่งนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง The show must go on นะครับ test test ICS Peleador นะครับ แรง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ rate สิบเก้า ใส่ tracer Bifrost นะฮะ วันนี้เราจะมา test เอ่อ การทำงานของ Bifrost กันนะครับ โอเค อีกนิดนึง ลูกค้าอยากได้แสงสีส้มสำหรับความเสมือนของปืนจริงนะ โอเค semi นะครับ auto ให้เห็นพ่อ ให้เห็น เห็นปลายแสงปลายกระบอกไหม เอาให้เห็นปลายแสงปลายกระบอก <laughs> ครับ ได้ยินเสียงไหม รีวิวสู้ชีวิตของเต้ยวันนี้นะ เออลำบากตากตำเหมือนกันนะ นะครับ แต่งานมันต้องส่ง เพราะฉะนั้นเราก็มาสู้ชีวิตไปด้วยกันนะครับ พอดีว่าที่บ้านเนี่ย ติดวัดนะ แล้วก็ช่วงนี้ออกพรรษาก็มหา มหาชาติชาดกนะ นะครับ ทั้งวันทั้งคืน <laughs> เมื่อหัวค่ำไปแล้ว ตอนนี้ตีตีสองจะตีสามละนะ ยังไม่หยุดเลย แต่ไม่เป็นไร งานคืองานนะ เราต้องส่งงานลูกค้านะครับ ตัวนี้ ไอ ซี เอส Peleador นะครับ โจทย์ลูกค้ามาคือแรง สี่ร้อยห้าสิบ ขอติด rate auto ด้วยนะครับ ผม ผมทำได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า เพราะว่าท่อมันเนี่ยประมาณ สองร้อย สองร้อยแปดสิบห้า ประมาณนี้นะ นะครับ ใช้สปริงเบอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ของ ไอ ซี เอส นะครับ นะ อืม ก็มา fitting ใหม่นะครับ เอ่อ เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนหัวลูกสูบนะครับ แล้วก็ชิมเฟือง มอเตอร์เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ลูกค้าอยากได้ tracer ที่มีแฟลชด้วยนะครับ ก็เลยตอนนี้มีแต่ Bifrost นะ ก็จัด Bifrost ไปนะครับ กับ optic ช่วยเล็งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ขอที่มีกำลังขยายนะครับ ผมก็แนะนำเป็น เป็น ซี คิว วี Scope ดีกว่าเนาะ เพราะว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับ แต่ก็จะเป็นทรง scope อะนะครับ โอเคครับ งานเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ เมื่อหัวค่ำก่อนหน้านี้ที่ผม test ตัว tracer ให้ดูนะ นะครับ rate สิบเก้าเลยนะ เออ rate ค่อนข้างดีนะครับ พอ พอเอามา พอเอา เอามาชิมเฟืองใหม่นะครับ โอเค เฟืองเดิมนะครับ เฟืองเดิมของ ไอ ซี เอส นะ สิบแปดหนึ่ง นะครับ เฟืองไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ เปลี่ยนแค่มอเตอร์นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมายิง test ในร่มให้ดูก่อน ก่อนส่งอีกสักรอบ อันนี้แม็ก แม็กของผมนะ เออ แม็กลูกค้ายังไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เวลา เวลาส่งของให้ลูกค้า ถ้าแม็กเราเคยใส่ใช่ไหม มันจะมีลูกกระสุนบางลูกมันก้องเก้งก้องเก้งอยู่ในกล่องนะนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้แม็กลูกค้าเลยนะครับ เอ่อ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละเรื่อง อ่ะ เรามา อ่ะ เห็นไหม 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 พอ พอลูก tracer ไม่ได้ใช้นะครับ ตัว Bifrost ก็ยัง ยังให้แสงเป็นแสงแฟลชอยู่นะ เออ เออ ผมว่าโอเคนะ เออ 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 เพิ่มความสนุกในการเล่นนะครับ semi นะครับ auto โอ้ โอเคนะ โอเคเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ Bifrost ก็ ก็ปกตินะครับ Bifrost ปกติ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวขอวางก่อน ไอ ซี เอส ตัวนี้นะครับ พอหมดแม็กแล้ว กดตัวนี้นะ เพื่อคลายสปริงนะครับ อ่า นี่คือคลายสปริงแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย ตัวนี้เป็น ไอ ซี เอส ตัวใหม่นะ ก็จะบอกนิดนึง แกนเป็นแกนเบามาแล้วครับ เบาทั้งตัวนะ เบาทั้งตัวจริงๆนะครับ ตอนนี้หนักอย่างเดียวหนัก scope <laughs> เบาทั้งตัวนะครับ เวลาใส่เก็บสายนิดนึง แค่นั้นเองนะครับ เก็บสายแล้วก็ใส่ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ ก็พอใส่ได้นะ เออ ไม่น่ามีปัญหากันนะครับ นี่ เก็บสายนะครับ แบตที่ให้ไปเป็น พันสองสามสิบ ซี นะครับ เป็นตัวนี้ อันนี้ก็ของผมนะ ของลูกค้ายังไม่ได้แกะใช้ <laughs> เออ ลูกค้าสั่งครบชุดนะครับ พร้อมเล่นนะ ปืนกระสุนแบตที่ชาร์จนะครับ optic Bifrost จัดการให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยววัน วันจันทร์น่าจะส่งได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ปอนอไม่แน่ใจว่าเปิดไหมแถวบ้านผมนะ รับแรงปอนรับแรงน่าจะเปิดครึ่งวัน เดี๋ยวดูก่อนว่าห่อทันไหมนะครับ ไม่ทันก็จะขออนุญาตส่งวันจันทร์นะ เรียบร้อยครับ สวยดูดีนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย รีวิวสู้ชีวิตกับช่วงออกพรรษา